ใช้ไม่ยากก็อยากให้ลองดูสิ เทคนิคดีๆที่ก็ผมจะบอก พืชสวนพืชไร่ที่อยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกมีสิ่งที่ดีจะบอกอยากให้
สวัสดีครับสมาชิกพี เคทุกท่านครับปลาวาฬบิ๊กเวลเราก็ใช้กับส้มต้นเล็กได้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงต้นที่เราเห็นนี่อายุเท่าไหร่ครับพี่อธิบายให้กล้องผมฟัง
อันนี้มันเข้าปีแปดเดือนแล้ว
แปดเดือนแล้ว
ครับผม
ใส่ปุ๋ย
ใช้มาตั้งแต่ตอนแรกเลย
ตอนแรกคืออะไร
ก็ไอ้บิ๊กเบลเนี่ยไม่ได้
บิ๊กเวลแล้วเนี่ย
นั่นแหละใช้ตัวนี้แหละ
ตัวนี้เลย นี่นะฮะปลาวาฬบิ๊กเวลของเราเลยนะครับ
ครับ อันนี้เราอาจจะว่าจะทำเป็นออร์แกนิกโดยเฉพาะเลย
ครับผม
แต่ตอนนี้เราใช้ตัวนี้อยู่
ที่ต้นเล็กๆเราใส่กี่ขีดครับ
กำมือนี้
หนึ่งกำมือต่อต้นครับ
กำมือโรย
ผลที่ได้เป็นยังไงมากล้องเข้ามา
มาดูมันแตกครับ
แตกยังไงพี่อธิบายเลยครับพูดดังๆเลยครับ
ครับ ครับดูการแตกกิ่งครับ อันเนี้ยมันไม่รู้กี่ร้อยให้กี่ร้อยยอด
มันคือมันแตกเป็นยอดอย่างนี้
ฮะ ถ้าส้มปกติมันจะขึ้นไป ไม่กี่ยอดหรอก
โดๆอย่างนี้
ฮะอันนี้
ทีนี้มันแตกรอบเลย
โอ้โหมันแตกมันแตกยันล่างตาล่างหมดทุกตาออก
ค่อยๆซูมมาดูฮะค่อยๆครับค่อยๆ
นี่ฮะดูฮะแตกหมดเลยทุกตาทุกนั่น
โอ้โห
ตามหลักส้มถ้านั่นมันจะขึ้นไปไม่กี่ยอดหรอก
ครับ
ประมาณห้าหกยอดนี่มันแตกโอ้โหมันเกิน
เหรอ
เกินคาดส้มเนี่ยตามหลักเลยปกติห้าสิบห้าวันมันจะแตกครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ไอตัวนี้ใบใบสลัดยังไม่ได้สองเดือนมันแตกแล้ว
แตกแล้ว
แล้วดูที่ว่าการเติบโตมันจะเติบโตเร็วขนาดไหน
<laughs>
ลากไปนู่นแล้วนะ
อันนี้แค่ เจ็ดถึงแปด เดือนนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ท่านนะฮะมาใช้ตัว
ครับ
พี เอ็น เค สูตรหนึ่งสูตรสองของเราด้วยไซส์นี้นะครับพี่นเรศครับไซส์นี้นะครับเราให้ใช้ พี เอ็น เค สูตรหนึ่งสูตรสองอย่างละ ห้าซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเท่านั้น
ครับ
ปรับหัวเป็นฝอยฉีดพ่นผ่านๆ
ครับ
สามารถผสมยาฆ่าแมลงพร้อมกันได้เพราะว่ายอดออกเงี้ยฆ่าแมลงมันจะมา
ครับ ครับ
เราผสมได้เลยนะครับเพราะนั้นใช้ฉีดพ่นทุกๆเจ็ดวันครั้งหรือสิบวันครั้งเลย
ครับ โอเค
เห็นผลเร็วมากเลยปุ๋ยเม็ดปลาวาฬเราใส่ทางดินและฉีดพ่นทางใบด้วยสูตรหนึ่งสูตรสองเราสองตัวนี้ชอบสภาพสีใบมันไหม
ครับโอ้โหใบเงาดีมาก
เหรอ
กระท้อนแสงดูเด้อมองไปงี้เงาแวบมานะ
มานี่ เงาแวบเลยครับ
ใบมันเงาเป็นเป็นสัญลักษณ์ที่ดีครับ
เอาแว็กมาพ่นไว้หรือเปล่า
ใบใหญ่ใหญ่ก็ฝ่ามือ
ยอดมันแตกมายาวกว่าเดิมด้วย
อย่าเป็นคืบ
โอ้โห
อื
เนี่ยเนี่ยยอดเก่ามันอยู่นี่นี่
ม
ปกติ
ใช่ใช่
อืม
อ๋อนี่นะฮะยอดเก่า
นี่
ข้างล่างนี่
ยอดนี่แทงขึ้นมาใหม่
เอางี้พี่นเรศมาใกล้ๆผมหน่อยมาปกตินะครับปกติที่สวนนี้แปลงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ที่ที่เราเคยทำมาหลายๆปีแล้วเคมีต้นเล็ก
ครับ ครับ
มันเป็นอย่างนี้ไหม
มันแตกมันก็ ไม่ไม่แตกอย่างนี้หรอก
ครับ
ครับ
ไม่สมบูรณ์อย่างนี้
ไม่สมบูรณ์
อันนี้เราพอใจ
มันจะเป็นกิ่งเดียวขึ้นไปอย่างเงี้ยมันไม่แตกเนี่ยนี่มันแตกฉีกออกมาไม่รู้กี่
อ๋อ แตกข้างด้วยท่านผู้ชมแตกฉีกด้วย
แตกหมดแล้วเนี่ยแตก
นะฮะโอ้โห
มันเดี๋ยวมันจะเป็นทรงพุ่มดี
ทรงพุ่มสวยนะเฮีย
สุดยอดเลย
ครับเนี่ยยังไม่ได้ห้าสิบห้าวันมาออกอีกแล้วเดี๋ยว
<laughs> เหรอ
นี่เนี่ยแตกใหม่หมดแล้วเนี่ยเนี่ย
เนี่ยมาแล้วมาดูดูด้านนี้ฮะมาดูด้านนี้ฮะ
นี่
ก็มาดูด้านนี้
นี่กำลังแตกใหม่เลยนี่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 แตกแล้ว
ยังไม่ถึงห้าสิบห้าวัน
ตามหลักมันอ่ามันต้องห้าสิบห้าวันอันนี้มันแค่สองเดือนแตกแล้ว
อืม
น้ำมนต์ดูอันนี้ฐานเก่าเขา อันนี้คือฐานใหม่นั้นฐานใหม่ขึ้นมาเป็นคืบ
นี่ฐานเก่า นี่ยอดใหม่หลังจากใส่ปุ๋ยไป
ใช่ครับ
โอ้โหมันมันแตกเป็นคืบอ่ะ
นี่ฐานเก่าเขา ใช่เป็น
ครับ
มันแตกเป็นคืบอ่ะ
คืบ ในใช้เวลาไม่ถึงประมาณสักเดือนนะเฮียเนาะ
เนี่ย เนี่ย เกือบศอกนะครับผมบอกเลยแตกมาเป็นศอกเลยแค่ยังไม่ถึงหกสิบวันยังไม่ถึงห้าสิบห้าวันครับผมอยากฝากพี่น้องเกษตรกรชาวสวนส้มครับ
สูงมาก ใช่
แต่ลองลองแวะกันเนอะ
ปลาวาฬบิ๊กเวลและพี เอ็น เค ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ได้
ของเราสามารถใช้ตั้งแต่ต้นส้มระยะเริ่มปลูก จนต้นต้นส้มใหญ่จนเก็บผลผลิตได้ทุกช่วงบำรุงใบบำรุงต้นบำรุงดอกบำรุงผลเพราะออกดอกด้วยอีกประมาณหนึ่งเดือนเรามาดูอีกทีว่าการเปลี่ยนแปลงของพี่นเรศจะเป็นยังไงดีไหมฮะ
ครับครับครับได้ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช้ไม่ยาก
ครับครับ
กดนิ้วยกกดไลค์ด้วย
แค่อยากให้ลองดูสิ เทคนิคดีๆที่ก็ผมจะบอก พืชสวนพืชไร่จะอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอก มีสูตรที่ดีจะบอก อยากให้คุณลองตาม